วันหนึ่งคืนหนึ่งขอให้พากันได้ทำบุญให้ทาน อย่าปล่อยปละละเลย เพราะชีวิตนี้เป็นชีวิตที่เรามาพักชั่วคราวชั่วคราว ในสายทางที่เราจะก้าวเดินต่อไปนั้น เวลานี้ ยังไม่ปรากฏที่สุดจุดหมายปลายทางแต่ละต่อรายใดเลย จะต้องก้าวเดินไปจากชาตินี้ไปชาติหน้าจากภพนี้ไปภพหน้า หมุนกันไปถ้ามาอยู่ภพนี้แล้วก็มาพัก เช่นมาเกิดเป็นมนุษย์นี่แล้วเราก็มาพักในความเป็นมนุษย์อายุ กี่ปี นี่เป็นว่าพักอยู่ในอัตภาพอันนี้ พอชีวิตนี้หาไม่แล้ว เราก็ก้าวเดินไปสู่ภพใหม่อีกนี่เรียกว่าก้าวเดินต่อไป ภพใหม่นั้นจะเป็นภพดีภพชั่วก็เป็นภพแห่งกรรมดีกรรมชั่วของเราเอง ถ้าเป็นภพชั่วก็คือกรรมชั่วของเราเราต้องเสวย ความทุกข์จากกรรมชั่วของตัวเอง ถ้าเป็น ภพดีก็เราก็เสวยความดี จากการสร้างคุณงามความดีของเราเองเป็นสุข ไปอยู่ภพใดภพใดก็มีความสุขความเจริญ เพราะอย่างไรเราจะต้องก้าวไปอย่างนี้เรื่อยๆไป เหมือน เมื่อวานนี้มหาวันนี้ แล้วไปหาวันพรุ่งนี้วันมะรืนติดต่อกันไปอย่างนี้เรื่อยไป นี่การที่จะเกิดในภพนั้นชาตินี้ ก็เหมือนกันกับวานนี้มหาวันนี้ไปถึงวันพรุ่งนี้มันจะก้าวเดินของมันไปอย่างนี้ จึงต้องพยายามปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดี การก้าวเดินด้วยการสร้างคุณงามความดีไปด้วยกันนี้จะเป็นการย่นทาง ย่นหนทางที่เราจะเกิดเป็นจำนวน มากหรือนานแสนนานนั้นให้หดย่นเข้ามาย่นเข้ามาด้วยความสุขความสำราญบานใจในภพชาตินั้นๆแม้จะเกิดในภพใดชาติใดเราก็มีบุญหนุนจิตใจของเราให้มีความเป็นอยู่ มีความสุขความสำราญบานใจในภพชาตินั้นๆไม่ฝืดเคืองหรือไม่ได้รับความทุกข์ความทรมานตลอดไปโดยถ่ายเดียวที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ ให้พากันอุตส่าห์พยายาม เชื่อเถิดเชื่อพระพุทธเจ้า ไม่มีผู้ใดที่จะล่มจมไปเพราะความเชื่อพระพุทธเจ้า ทำตามพระพุทธเจ้าจะไม่มีใครล่มจมแล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วย ที่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วทำตามท่าน แต่คนไม่เชื่อธรรมนั่นแหละ เป็นคนที่จะล่มจมไปตลอดทั้งที่โออาฟู่ฟ้าเย่อหยิ่งจองหองว่าตัวนี้เก่งกว่าเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก อยากทำอะไรก็ทำ คันทำอะไรก็ทำเราก็มีอำนาจทำได้ใน กรรมต่างๆงานต่างๆแต่กรรมมันนั้นทั้งดีทั้งชั่ว ก็ต้องเป็นผลมาบีบบังคับเราจนได้ ถ้าเป็นผลดีก็หนุนเราให้ไปทางที่ดีถ้าผลชั่วก็บีบบังคับเราให้รับแต่ความทุกข์ความทรมาน โลกเขามีความสุขเรามีแต่ความทุกข์อย่างนี้มันดูไม่ได้เลย ให้รีบเร่งขวนขวายเสียตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่เช่นนี้ จะไม่เสียเวลาเกิดมาตายเปล่าๆเกิดมาให้ได้สร้างคุณงามความดีเป็นเสบียงไว้สำหรับจิตใจของเรา ไปภพหน้าชาติหน้าบุญกุศลจะส่งเสริมให้เราไปในภพที่ดี ชีวิตก็ยืนนานเป็นลำดับขันบีวาบุญกุศลมากแล้ว ทางก็ย่นเข้ามา การเที่ยวเกิดเที่ยวตายในเป็นวัฏวนในโลกนี้ ซึ่งยาวแสนยาวสำหรับภพชาติของเราก็จะส้น หดย่นเข้ามา สั้นเข้ามาจนกระทั่งเรามีวาสนาบารมีแก่กล้าแล้ว ก็ผ่านไปได้เลยเพราะความดีนี้แหละ ความดีพาเราให้ผ่านพ้นจากทุกข์ไปได้ แต่ความชั่วมีแต่จะกดจะถ่วงลาก เราลงสู่ทางต่ำและได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ไปโดย ลำดับลำดาตลอดไปเลยนี่จึงให้คัดเลือกเราเอง ตื่นมาเช้าวันหนึ่งคืนหนึ่งอย่าเพียงหาอยู่หา